วันนี้ที่สระแก้วก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะตลาดอรัญญประเทศค่ะ
อืมครับ
ตลาดที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจนั้นตอนนี้น้ำท่วมแบบนี้ค่ะสูงก็ประมาณเข่านะคะ
โอ้
หรือประมาณสัก 80 เซนติเมตร พระสงฆ์องค์เจ้าเดือดร้อนกันทั่วค่ะ แต่ก็ยังต้อง มีกิจนิมนต์นะคะ ในการที่จะต้องออกไปเดินบิณฑบาตกันนะคะ
อืม ครับ
ตาม ทางกิจของพระสงฆ์เขานะคะ โรงเรียนบ้านท่าข้ามแห่งนี้ก็มีความเดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกัน น้ำท่วมสูง จนต้องประกาศปิดการเรียนการสอนก็น้ำท่วมขนาดนี้เด็กนักเรียนก็คงจะไปเรียนกันไม่ได้ น้ำมาจากไหนเขาบอกว่าน้ำนั้นมาจากทางด้านของวัฒนานครค่ะ แล้วก็ไหลลงคลองพรหมโหดค่ะพอไหลลงคลองพรหมโหดแล้วเนี่ยมันก็ล้นทะลักออกมาตามท่อระบายน้ำพอล้นทะลักออกมาก็ล้นปุ๊บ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 มารวดเร็วมาก
อืมครับ
ชาวบ้านจะชอบแทบตั้งตัวไม่ทันนี่ค่ะต้องขนย้ายกัน้แบบนี้เอาโฟมมาทำเป็นเรือ
โอ ครับ
แล้วก็นั่งขนย้ายข้าวของกันออกมาโรงคนนี้ก็ต้องใช้โฟมดังกล่าวนี้นะคะในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านซึ่ง
อืม ครับ
ตลาดในส่วนของเทศบาลเมืองอรัญญประเทศนั้นน้ำท่วมสูงประมาณสัก 80 เซนติเมตรด้วยกันค่ะแล้วก็มีประชาชนเดือดร้อนประมาณ 10,000 คนเขาบอกว่าถือว่าหนักสุดในรอบ 8 ปีเลยทีเดียวนะคะ เช่นเดียวกับที่หมู่บ้านชายแดนที่บริเวณคลองลึกจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งวันนี้ ทางเจ้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกนำโดยพันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับการสภ.คลองลึกก็ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลเข้ามาท่วมชาวบ้านนะคะ
เออ
หมู่บ้านที่ อยู่ชายแดนที่ติดคลองพรหมโหดในตำบลท่าข้ามด้วยเหมือนกัน ชาวบ้านประมาณ100หลังคาเรือน ติดอยู่ในบ้านเรือน ก็ต้องช่วยกันไปขนย้ายทรัพย์สินออกมา แล้วก็ขนเอาข้าวของออกมารวมถึงตัวของชาวบ้านด้วยค่ะ มีบ้านเรือนราษฎรหมู่บ้านชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้3หมู่บ้านได้แก่บ้านท่าข้ามหมู่1บ้านวังมนหมู่ 4และบ้านโคกสะแบงหมู่5แนวโน้มระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยอีกค่ะเนี่ยเกือบจะถึงอกแล้วนะคะเข้าไปที่เอวแล้วนะคะนี่ขนาดผู้ใหญ่นะ
อืมครับ อ๋อครับ โอ้ ถือว่าหนักนะครับแต่ล่าสุดจริงๆนะครับจังหวัดที่มาใหม่เลยคือที่อุทัยธานีว่างั้นนี่นะเพิ่งมาด่วนๆครับเนี่ยนะไม่รู้ว่าพี่น้องชาวอุทัยธานีอำเภอไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ อุทัยธานี อุทัย สแกกรังเนาะ
ครับไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่นะ
แม่น้ำสแกกรัง
ก็ประกาศแจ้งกันมาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง